หล่อขนาดนี้ เตรียมประมูลให้ดี สำหรับการทำบุญทำกุศลกันนะครับกับ เอ็ม เจ Present dVIS Fashion Show สองพันสิบเจ็ด Thailand สุดยอดมากหนุ่มชุดแดงครับคุณเจริญสนใจประมูลไหมครับ สนใจนะครับ
อ้าว
เริ่มเท่าไหร่ให้สองหนุ่มบอกมาแล้วกันอันนี้อันนี้ประมูลเป็นคู่เลยดีไหมครับ ประมูลทั้งคู่เลยนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับพร้อมกันนะครับให้เท่าไหร่ครับเริ่มต้นเท่าไหร่ดี
ต้นเท่าไหร่ดี
ที่หนึ่งหมื่นก่อนดีกว่า
อ่า
อ่า
เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาท
เริ่มต้นมาหนึ่งหมื่นเลยนะฮะพี่เจริญครับ
ยก อะไรคือยกมือไหว้เนี่ย
อะไรนะครับพี่เจริญให้สองแสนเลยครับ อ๋อยังยังยังครับพี่นกครับสนใจไหมครับพี่นกบอกว่าเดี๋ยวขอดูชุดต่อไปนะครับเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทเอาละท่านใดต้องการจะประมูลสองตัวเลยนะครับ หนึ่งหมื่น
ครับ
สองตัวเลยเชิญได้เลยครับ
ดูดูรายละเอียดได้ครับดูรายละเอียดได้
ครับเอาหมุนหนึ่งรอบครับหมุนตันตันตัน
ต้องหมุนกันอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องหมุนอย่างนี้ด้วยอาเชิญบ้างครับ
ให้ผมหมุนเหรอครับ
หมุนไปครับ
เออเอาหมุนเอาให้ลงจังหวะนะ
หนึ่งสองสาม
เออ มีความเหมือนมีกระโปรงอยู่
ครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้อย่ามัวแต่กรี๊ดครับเราประมูล
อ่า
ใช่ครับ
เราไม่ได้กรี๊ดอย่างเดียวอ่ะเสื้อสองหนุ่มนี้เริ่มต้นหนึ่งหมื่นบาทท่านใดจะประมูลยกมือขึ้นมา ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
ฝั่งนี้
สองหมื่นฝั่งนี้สองหมื่นบาท
สองหมื่นบาท
ฝั่งนี้ฮะ
ครับฝั่งนี้ว่าไงครับ
ฝั่งนี้
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าครับผม
ห้าห้าอะไรครับ ห้าอะไรครับคุณพี่ ห้าอะไรครับสองหมื่นห้าพันครับ
ห้าพัน
ครับ
สองหมื่นห้าพันครับ
อันนี้เราขออนุญาตเป็นหลักพันเลยนะครับ
ครับผม
โอ้ สาวสวยของเราแถวหน้าครับ
โอ
สนใจประมูลไหมครับยังนะครับเดี๋ยวรอชุดต่อไปนะครับสองหมื่นห้าพันครับ
้ ครับผมมีฝั่งนี้มีไหมครับ
ฝั่งนี้ เท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้าพันครับ สองหมื่นหกพันครับ
อ๋อ
แฟนคลับครับรวมตัวกันวันนี้มาเป็นร้อยชีวิตนะครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
เท่าไหร่ครับ สามหมื่นครับ
สามหมื่น สามหมื่นแล้วนะฮะ
สุดยอดมาก
สามหมื่นสองพัน
สาม
อ่
ครับ
หมื่นสองพันอ่า
า
เอาเร็วครับเอาเร็วอีกนิดเดียวครับคุณพี่ครับสามหมื่นสองพัน
สามสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพัน
เฮ้ย
ฝั่งนี้ครับ
โหดมาก
สักอีกหนึ่งพันก็ยังไหวนะครับ ไหวครับ สามหมื่นเอาเอาอีกสักหนึ่งอีกสักหนึ่งแล้วกันสามหมื่นห้าแล้วอ๋อได้ตัวที่แล้วไปแล้วนะครับ
โอ้โหได้ตัวที่แล้วแล้ว
สามหมื่นห้าพันสามหมื่นห้าพันนับ
มีไหมครับมีอีกไหม
มีไหมครับ เท่าไหร่ครับ สามหมื่นเจ็ดแล้วฝั่งนี้สี่หมื่นบาทครับ
ฮะ สี่หมื่นโอ้
โอ้ มือผมมือเลย
เพิ่มอีกพันหนึ่งผมว่าก็ดีนะครับไม่งั้นเราจะนอนหลับไม่ฝันไม่ดีครับ
เยี่ยมยอดมาก
สี่หมื่นนะครับเพิ่มอีกสักพันหนึ่งไหมครับ
มีไหมครับ
ห้าครับ สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่
สี่
พัน
ครับผม
หมื่นสี่
ฝั่งนี้ครับ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าไปเลยตัวเลขสวยๆสี่หมื่นห้าครับ
อ่ะ สี่หมื่นห้าครับผม
สี่หมื่นห้าครับ
พี่เจริญครับ
พี่เจริญฮะ
พี่พี่เจริญอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่อยู่นี่ฮะ
อยู่อ๋อพี่เจริญ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าครับ
อ่า
สี่หมื่นห้านับ
อ่าครับเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเจ็ดครับผม
สี่หมื่นเจ็ดนะครับสี่หมื่นเจ็ดคุ้มนะครับเพราะว่า
อีกสามพันถือว่าทวนทวน
ถูกต้องถึงสองตัวเลยนะครับผมว่าตัวเลขห้าหมื่นอ่ะสวยๆนะครับสี่หมื่นเจ็ดแฟนคลับครับอีกสามพันเก็บไว้ทำไมครับ
ครับผม ใช่ฮะ มีอีกไหมฮะ
สี่หมื่นเจ็ดอีกสามพันเก็บไว้ทำไมครับ อย่ารีรอครับ
มีมีคนยิ้ม
รับรองว่าเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่น
อันนี้มีการยกมือเพิ่มขึ้นมานะฮะ
เดี๋ยว
สุดยอดมาก
ชอบชอบอาการเวลายกมือแล้วกัดปากพูดอะ
ห้าหมื่นแต่นอกจากจะได้คอลเลคชันสวยๆของ dVIS แล้วยังได้กลิ่นเหงื่อของสองหนุ่มติดไปด้วยนะครับถือว่าคุ้มมากนะครับห้าหมื่น
มันช่วงนี้ มีอีกไหมครับผม
ห้าหมื่นนับ หนึ่ง
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนก่อนจะห้าหมื่นรู้สึกร้อนเลยฮะ
ครับ โอ้
อย่างนี้เล่นอย่างนี้แล้วเหรอ
เอาว่าสิ
อย่างนี้ทำมาหากินอย่างนี้เลยเหรอฮะ
อ่ะ นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าอยากเห็นสองหนุ่มเนี่ยจับมือกันแล้วก็เดินไปด้านหน้า ถ้าจับมือกันอย่าลืมเพิ่มนะครับอ่ะจับมือแล้วเดินหนึ่งรอบปรบมือหน่อย เสียงหัวใจหลายคนเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับ โอ้โห ห้าหมื่นแล้วจับมือแล้วตามสัญญาครับแฟนคลับครับ ใครจะเป็นผู้กล้าให้เพิ่มครับ เชิญครับ ใครขอ ขอ ห้าหมื่นเท่าไหร่ครับอีกหนึ่งพันก็โอเค
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่ครับ
ครับ ห้าหมื่นหนึ่งก็โอเค ห้าหมื่นหนึ่งก็ไหว
ไม่เมื่อกี้พี่เขายกมือบอกไม่ไหวแล้ว
ไหวไหมครับห้าหมื่นห้าหมื่นหนึ่งไหวไหมครับ ห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าหมื่นหนึ่งห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าหมื่นหนึ่ง
ยังไงอ่ะ
คุณเจริญว่าไงครับ
คุณเจริญบอกว่าถ้าประตูเปิดป่านนี้หนีกลับไปแล้วนะครับห้าหมื่นหนึ่งนับ
มีอีกไหมฮะมีอีกไหมครับ
หนึ่ง
เอานะ
สู้เลยสู้เลยครับสู้เลย
ดูเลยครับ
นานๆจะมีได้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ทีนะครับผม
ใช่
ฝั่งนี้
เขาบอก
ห้าหมื่นหนึ่งพันนับ
เขาบอกว่าเลขเจ็ดเก้าสวยไม่ใช่เหรอครับผม
เอ อ มีใครจะสู้อีกเจ็ดร้อยเก้าสิบไหมครับ
โอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเท่าไหร่ครั ห้าหมื่นเจ็ดห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
ห้าหมื่นเจ็ดแล้วนะครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพันนับ หนึ่ง
อีก นับหนึ่งแล้วนะครับนับหนึ่งแล้วนะ
อ่าแล้ว
นับพร้อมกันเลยนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันนับ
โอ้โห มีความลุ้นที่ซาวดนตรี
เงียบกริบเลย
เงียบกริบนะฮะ
ถ้าซาวขนาดนี้ฉายหนังผีเลยดีกว่านะครับ
ได้
อ่า
ห้าหมื่นเจ็ดพันนับ เท่าไหร่ครับ
โอ้ย
อะไรนะครับ
เพิ่มเก้าร้อยฮะ
เก้าร้อย
โอเค ในเมื่อมันขึ้นสูงแล้วเรายอมให้เป็นหลักร้อยนะครับผม
อ่า
สวยห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนับหนึ่ง
สู้เลยสู้เลย
ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเลขสวยพอดีเจ็ดเก้าพอดี
เดี๋ยว ใจเย็นๆพี่ใจเย็น
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนกำลังปาดเหงื่ออยู่ตอนนี้
งั้นน่าจะขึ้นได้อีก
นะครับใจเย็นๆนะฮะ ขออีกนิดนึงแล้วกัน
สักพันหนึ่งอะ
อ่ะ
โอเคโอเคมีมีความโดนบัฟแล้ว
ด้านนี้ด้านนี้หันไปเจอทำตาเขียวพอดี
พี่
ห้าหมื่น
ไอ้ตาเขียวไม่เท่าไหร่หรอกเขาจะกลับบ้านกันยังไงเนี่ยเขา
ครับ เฮ้ย
มองกันอยู่เลย
ไม่เป็นไรมาเป็นร้อยคนก็โอเคนะ
อ๋อโอเค
อ่า
งั้นเรานับต่อห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนับ
สองสองสอง
แฟนคลับต้องช่วยนับอยู่
สองก่อนนะฮะ
อย่าเพิ่งรีบต้องช่วยนับพร้อมกันถ้าไม่มีเสียงนับสามเราจะต่อไปเรื่อยๆนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนับ ปิดประมูลที่ห้าหมื่นเจ็ด